สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ DSLR ในการถ่ายวิดีโอด้วยโหมด manual นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณคือ professional นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เคยใช้เนี่ยมีโหมดหนึ่งนะครับ ไม่ควรจะใช้เลยก็คือโหมด auto นะครับ วันนี้ก็จะมี สาม โหมดด้วยกันที่จะมานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ คุยทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์กับ Shutterok นะฮะ วันนี้ก็จะมาคุยทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะฮะ ก็จะมีโหมด ISO โหมด Aperture แล้วก็โหมด Shutter Speed นะครับ ทำไมถึงต้องคุยพวกนี้นะครับ เพราะว่าการใช้ automatic เนี่ยมันไม่สามารถ create สร้างสรรค์อะไรได้เลยครับ เพราะว่าทั้งหมด สาม โหมดเนี่ยมันใช้คล้องจองกันหมดนะฮะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Aperture ISO แล้วก็ Shutter Speed นะครับผม ตอนนี้ก็เรามาคุยส่วนของ ISO กันก่อนนะครับผม
สำหรับกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ ในรุ่น หกสิบ ดี เนี่ยจะต้องปรับไปที่โหมดวิดีโอนะฮะ ซึ่งหมุนวงล้อไปที่วิดีโอนะครับผม ตามภาพนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น Full Frame ล่ะ ก็แค่หมุนไปที่โหมด Manual นะครับ ตรงนี้ครับ ในวงล้อตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับให้เรา สับสวิตช์นะครับ ไปที่วิดีโอแล้วกด Record ให้นั่นเองครับผม ง่ายมากเลยครับสำหรับ Full Frame ตัวนี้นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปที่เมนูนะครับ เราทุกครั้งนะครับ ต้องปรับวิดีโอ Exposure ให้เป็น Manual เสมอนะครับ สำหรับสิ่งแรกที่เราจะมาคุยกันก็เรื่องของ ISO แค่เรากดที่ปุ่มคำว่า ISO แค่นั้นเองครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนวงล้อเลือก ISO ได้ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ระวังนะครับ การเลือก ISO ค่อนข้างสูงเนี่ยมีผลต่อวิดีโอนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิด Noise และ Grain ขึ้นมากขึ้นนะครับ
ก็เลือก ISO นะครับ การใช้ ISO ที่สูงขึ้นก็จะทำให้เกิด Noise นะครับ ซึ่งมันจะมีเม็ดเกณฑ์อะไรขึ้นมาตามรูปเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ ก็นอกจากนี้นะครับ การใช้ ISO ต้องควรระวังในการดัน ISO ด้วยนะครับ ไม่นั้นแล้วจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีเกรนแล้วก็ ใช้งานได้ยากมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของโหมด Aperture นะครับ
Aperture นะครับ หรือรูรับแสงนะครับ การเปิดที่ F กว้างนะครับ จะทำให้มิติของวิดีโอของเรามีมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับ F นะครับ ให้แคบลงมานะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็น เอฟ เก้า นะครับ ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็คือเห็นด้านข้างมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ คีย์บอร์ดก็จะชัดเจนมากขึ้น สมมติว่าเราปรับรูรับแสงให้แคบลงมาอีกทีนึงเป็น เอฟ สิบหก นะฮะ ก็จะทำให้ คีย์บอร์ดหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เห็นหมดทุกอย่างเลยครับ ก็คือเป็นเห็นแบบชัดลึกนะครับ แต่ไม่มีมิติครับ
ต่อมาก็คือเป็นโหมด Shutter speed นะครับ Shutter speed นะครับก็ควรระวังนะครับ ก็คือ Shutter speed ก็จะมีระบบอยู่ สอง ระบบด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง โหมด เอ็น ที เอส ซี สอง ก็คือโหมด PAL นะครับ การใช้โหมดแต่ละโหมด สมมติว่าเราใช้ระบบ PAL นะครับ เราต้องคูณด้วยสองนะครับในการใช้ Speed Shutter นะครับผม ก็ถ้าเป็นระบบ PAL ก็จะกลายเป็นหนึ่งทับห้าสิบนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็น ที เอส ซี ก็จะ speed ที่เหมาะสมก็คืออยู่ที่หนึ่งทับหกสิบนะฮะ ก็นอกจากนี้ในการใช้งานของมันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระบบด้วยนะครับในการในการใช้งาน แต่ถ้าเกิดเราใช้ speed ค่อนข้างเยอะเนี่ย มันจะทำให้ วิดีโอของเราแข็งนะครับ อย่างเช่นหนึ่งทับหนึ่งร้อยนะครับ มันก็จะทำให้วิดีโอนี่ค่อนข้างคมนะฮะในการในการถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า speed ที่ค่อนข้างต่ำนะฮะ มันก็จะทำให้วัตถุของเราเบลอไม่ smooth นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว rate ในการถ่ายวิดีโอที่ดีที่สุดก็คือ คูณด้วยสองนะครับนะครับ อันนี้คือเป็นกฎของมันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สาม โหมดที่นำเสนอไปนะครับ ISO Aperture Shutter Speed นะครับ ผมคิดว่าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างครับสำหรับที่นำเสนอตรงนี้นะฮะ การใช้แมนโหมด manual เนี่ยสามารถคิดสร้างสรรค์อะไรได้หลายอย่างจริง ๆ นะครับผม ก็อย่าลืมเอาไปลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Shutter OK นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ